หายใจเข้าลึกๆนะ อ้าปากผ่อนลมออกยาว อันนี้ปรับแนวกระดูกนิดนึงนะ ให้ข้อต่อมันได้ปลดล็อกนิดนึงแต่เราจะทำหลังการนวดนะมันจะทำให้กล้ามเนื้อคลายได้อีก ยืดคออีกนิดนึงยืดอึ๊บ อันนี้ไปแล้ว ยืดฝั่งนี้ครับยืดอึ๊บ ดีกลับมาอีกทีนึงนะ ค่อยๆกระเทาะยืดอึ๊บ พอ หายใจเข้าครับ ผ่อนลมออกนะยืด โอ้ดีเลยตำแหน่งนี้ช่วยปลดล็อกได้เยอะเลย คือมันค่อมมาเยอะค่อมมานานกล้ามเนื้อมันดึงเนาะแล้วมันกระดูกมันก็เลยถูกดัดไปตามนั้นอ่ะอันนี้เราดัดคืนให้สู่ภาวะปกติ หายใจเข้าลึกๆผ่อนลมออกยืด ตึงนิดนึงข้างนี้ ใช่ หลังแข็งมากถ้าพออยู่ทรงนี้มันจะเช็คได้เนาะ หายใจเข้าครับ ผ่อนลมออกนะยืด โอเคกระเทาะ